เราเป็นคนฝันแม่นแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เพิ่นสักการะบูชาอยู่นี่คืออยู่ในวัดนี่แหละมื้อนี้ก็ได้นัดเราออกมา
ครับ
ถ่ายทำอยู่ที่วัด แห่งนี้เนาะเพราะว่ามีปู่สมเด็จดำอยู่ทั้งพุ่นเนาะที่เพิ่นมาขออิหยังก็ได้จังซี่นะ
ครับเพิ่นมีตัวเลขแนวทางให้จังซี่บ่ครับ
มาขอ มีความฝัน
ฝันว่าตีข้องกับมาเสีย
เดี๋ยวผู้ใหญ่
ฮะ
ความฝันนี่ไปเว้าอยู่หม่องปู่สมเด็จดำเป็นหยัง
ครับครับครับได้ครับครับครับ
ได้บ่ เนาะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง FC ทุกคนมันบอกเขาเป็น FC ติ
แอดมิน
แอดมิน
แอดมินติ
อันนี้แอดมินครับ
จ้ะ
เออคนลาวบ่ใครหูเนาะภาษาไทยก็ได้ ครับ
FC
<laughs> สวัสดีพี่น้องทุกคนบ่
สวัสดี FC
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
แฟนช่องแฟนเพจ
แฟนช่องแฟนเพจครับที่เห็นเฟซเห็นไลฟ์เห็นหยังกะ เป็นยังบุญที่พี่น้องได้มา เห็นไอ้กุฏิแล้วก็วัดสุขันธารมบ้านอีเมงบ้านปอพัฒนาบ้านหนองหมูนี่แหละครับ
ครับอันดับต้นๆขอถามนะครับซื้ออย่างน้อครับนี่ครับพี่น้องเพิ่นถามนะครับ
กะ ซื้อผู้ใหญ่ผล แตบไทยสงฆ์บ้านอีเมง หมู่6ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านไม้ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
บาทที่นี่ เลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์กะบ่หูบ่ขังคือเพิ่นเนาะ ถือหวดเว้นหวด
ค่ะ
ก็ถือมาแล้ว 3-4 หวดแล้วแต่ว่ามันมาผาดอยู่
งวดบ่หันเนาะ
หวดว่าหันมัน
งวดบ่หันบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันจักอยู่ซื่อๆเลยนะครับบัดที่นี่หวดนี้ได้ฝันอยู่
งวดนี้ฝันแล้ว
ฝันได้หาเก็ตแต่ว่ามันก็สิออกบ่ออกเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องก็จะไปหลงเสียหลาย
ฝันว่าอย่างไรครับผมความฝันครับ
ฝันว่าตีข้อง วันนี้ป้าคือเป็นเจ้าอาวาสสิตายเนาะที่คือเคินพระมรณะเนาะ
ครับ
มรณภาพเนาะ
ค่ะ
ก็ตื่นขึ้นมาก็ เราก็ได้เสียชีวิตอีหลี ครับ ตอนนั้นตีข้องกับข้องนั่น มาเบิ่งหมายเลข257บ่แม่นนะในความฝันคือว่า55เนาะไปเบิ่งนำไปนำมาไปเห็น ข้องเขา ถวาย2557 เมื่อวานไปซื้อกุฏิแล้วเนี่ยซื้อเนี่ยเขาก็ซื้อ
อืม ภาพ
ธาตุครับ
ค่ะ
ธาตุไปพ้อเงินเฮียอีก ปิวเบิ่นอยู่กลางถนนบ่เนี่ยอ้าวคือมันเราให้โชคเขาบ่หั่นเนาะไป6 โมงแลงเนาะ ก็ได้เลขหางเลขมันก็0 072ครับพี่น้องก็มีเท่านั้นแหละครับ
ความฝันนี่จังไดครับตีเป็นตัวใดครับ
ความฝันว่าตีข้องแต่ว่าไปแก้ให้ผู้เฒ่าฟังว่าฝันว่าตีข้องบ่ดีเด้นะสิมีการสูญเสียอยู่วัดอยู่วาเด้นะ มันก็แม่นคือคำผู้เฒ่าเราบอก เฒ่าพ่อประยงได้95 ปี เราเป็นคนไทยเราถือศาสนา ไอ้ ภาคกลางเขาเนาะแต่ฝันว่าตีข้องไม่ดีนะผู้ใหญ่นะเนาะ
ค่ะ
จะมีสูญเสีย อยู่บริเวณวัดเด้อพระที่เนาะ
อืม
ตื่นมื้อเช้ามาเราก็เสียชีวิต 11 โมง
มรณภาพอีหลี
มรณภาพ 11 โมง 20 นาทีนะครับ แต่ว่าผอ.ซื้อเบิดหลายแล้วผอ.น่ะแต่ตะดอกลอตเตอรี่เกลี้ยงหมดดักเบิดซุแนวเราถือว่า5-6
เตี่ย
หมื่นเนาะ
เลขฝาโลงเรามีบ่
เลขฝาโลง103
เขียนนำหน่อยเด้อ
เขียนไว้เด้อห้า พี่น้องอยากเสี่ยงดวงนำ103
103
ครับเลขที่ผมฝันเองนี่557
557
557
เมื่อวานนี่มีพี่น้องมาจาก สารคาม มาจุดธูปบอกเราบวงสรวงเราน่ะบอกว่าให้ได้ตำแหน่ง
ปู่สมิทดำนี่เนาะ
ปู่สมิทดำเขานี่แหละ เพิ่นเอาถวายเอาดอกไม้เอาธูปเอาผลไม้มาถวายเราสอบสำเร็จ
สอบได้แล้ว
สอบบรรจุได้แล้วแล้วมาถวายวัน มาบวงสรวงวันนี่เป็นผลไม้เก้าอย่าง มาสุมือครับมาสุมือพี่น้องมาสุมือ
เอาถ้าพี่น้องอยากมาขอโชคขอพรขอ เรื่องการเงินการงานนี่ให้มาหมองใดเอาที่อยู่มาอีกเทื่อนะครับ
เอาให้มาวัดสุคันธลมบ้านอีเมง ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านไม้ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องอยากจะ ได้เรียนยศเรียนขันหรือว่าสอบบ่ติดหรือว่าจังขายทีขายทางบ่ได้
ครับ
ก็ให้เอาท้าย โสนด มาไว้แท่น พื้นฐานเรานะ แล้วก็อธิษฐานเอานะครับบัดที่นี่ จังสมมุติว่า ผัวเมียหย่าร้างกันนี่ อยากได้คืนอยากได้ผัวคืนอยากได้เมียคืน
อ๋อ
ก็ให้มาอธิษฐานบอกเรานะครับ มันสิได้คืนทุกคู่นะครับสมมุติว่า เอากันไว้ลูก 2-3 ปีนี่ก็มาขอเราได้อยากได้ลูก
อยากได้ลูก มาขอลูกได้
มาขอลูกได้แต่ว่าผมว่าบ่อยากได้ดอกมันเหมือนผลสุมือเนาะ
เล็กน้อยอะห่วย
<laughs> แต่ว่าผู้อยากได้ก็อยากได้เด้
ผู้อยากได้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยากได้เนาะ
เด็กน้อยสุมือบ่คือเก่าสมัยสุมือบ่คือเก่านะครับ ก็มีแนวทางสมันครับ
ครับ อ่ะบัดนี้สิไปเบิ่ง ศาล บ่แม่นศาลเพิ่นเอิ้นหยังก็
เขาเอิ้น สิม
สิมปู่สมเด็จดำ
หลวงปู่สมิทดำ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่
พ่อย้ำตัวเลขนะครับมีจักชุดป่ะครับ
อ๋อ ย้ำตัวเลขอีกเทื่อนึง
ย่ำในเรื่องเลขผมฝันเองเนาะ
ครับ
ฝันได้ 557เลข
ครับ
หลวง
เลขฝาโลง
ฝาหลวงเจ้าอาวาสนี่ก็103แล้วก็แล่นไปซื้อเลข
ครับ
ไปซื้อธาตุแล้วเนี่ย
ครับ
ได้เงินเฮีย อยู่ข้างทางเนี่ยปิวเบิ่นๆอยู่หรือแล้วเสียงโซ่เขากับบ่ฮู้เนาะ
ครับ
072
072
อ่ะ
แล้ว
มีสมันล่ะครับ
เอาซ้ำนี่ละ
อายุเท่าไหรครับพ่อ
ฮะ
อายุของพระอธิการที่เพิ่นลาสังขารไปนะครับ
อายุเจ้าอาวาสนี่55 ปี
เอา
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เกิดวันที่25
25ออกไปแล้ว
52ก็ออกไปแล้ว
52
แล้ว มือเอาเราไปโรงพยาบาลนี่วันที่28มือเราป่วยมือเราขี้แตกเหี่ยวเฮียนน่ะมือเราสบอยน่ะ แล้วก็มีผอ.ผู้ดูแลเรา
เอาพ่อ
เลยซื้อ
ถูกอยู่บ่ครับ
อ่ะ
เอาถือให้เบิ่งนะครับเอาซ้ำนี่ละเอา
เลขเลขเป็นแนวทางเอาสามีแล้วเอา
เอาซ้ำนี่เนาะ
ซ้ำนี่ก่อน
เพราะเป็นแนวทาง
ครับ
นะครับ
แคปในจอเลยเบิ่ง
ให้เนาะ
บ่
ครับก็เอาแค่นี้ก่อน
ครับถ้าเป็นหยังบุญก็ให้ถ้าถือถ้าออกเลขก็ให้พี่น้อง มาทำบุญทำทานนำเจ้าอาวาสนี่ละ
ครับ
เราก็ ดูแลประจำพรรษาอยู่41พรรษา
ครับ
ก็ถือว่าปกครองได้ดีอยู่บ่ได้ทะเลาะวิวาทกับลูกวัดกับชาวบ้าน ก็เป็นหยังบุญเราดอกเฮ็ดให้เราก็สมเกียรติอยู่เมื่อวานนี่ก็มีท่านสส แล้วก็เจ้าคณะอำเภอนะครับพระ100กว่าองค์ ครับมา ทรงสการเพิ่นทรงสการเนาะ
ครับ
พระทรงสการบ่ฮึ
ครับคนก็คือกันนะครับก็ทรงสการได้คือกัน
เออ ครับ ก็มีสมันนะครับ แล้วก็บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่ง ไอ้ เขาเรียกหยังซิมอ๋อ
สิม
072 แล้วก็103เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูองค์สมเด็จดำด้วยกันนะคะ
ไปเบิ่งจักหน่อยสำหรับท่าน
แอดมินีเรียกผิดหรือเรียกถูกเนาะนะคะ เป็น
สร้างแล้วเพิ่นเพิ่งจะได้สมโภชไป
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว ตาม
เร็วๆนี้เนาะ
ทีมงานเราไปนะคะ
สมเด็จดำเนาะหลวงปู่สมเด็จดำ
อ๋อชื่อหลวงปู่สมเด็จดำบ่ค่ะ
จ้ะ
ก็ยังก็ได้บ่ค่ะ
ครับ การเงินการงานการค้าการขายแล้วก็เรื่องโชคลาภเนาะ
อ๋อได้หมดเป็นบ่ค่ะ
ครับ
จุดธูปจักดอกเนาะค่ะนี่
ก็สามดอกนะครับ
เอาสามบ่
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะตัวเลขก็ตามนั้นเด้อ
อยู่ทางไกลเราเห็นก็มากราบไหว้ได้มา
ขอพรจากปู่เด้อครับเด้อ
บอกเราได้ ขอพรก็ปรารถนาเอานะครับ
ปรารถนาเอานะครับตั้งจิตอธิษฐานขอเอาเด้อครับเด้อ
ตามจิต
พี่น้อง FC การยกมือสาธุครับพิมพ์คำว่าสาธุสาธุครับ
หลวงปู่สมเด็จดำนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยว
หลวงปู่สมเด็จดำ
น่าจะสมเด็จเนาะ
ไปด้วยกันนะคะหลวงถูกสวดค่ะ
ครับนายกอมรจุดถือทุกงวด
15นะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะขอจุดธูปมาบอก
ค่ะแอดนี้ก็ขอพรนะคะ องค์หลวงปู่สมเด็จดำนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จุดธูป3ดอกแล้วก็อธิษฐานขอนะคะ ขอพรนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอพร ผ่านทางช่องมณี channel ได้นะคะ ขออะไรก็สำเร็จนะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขก็ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับ ตัวเลขของ พี่ผลนะคะที่อยู่ที่วัดนะคะ สุคนธารามนะคะถ้าแอดมินจะไม่ผิดนะคะ ค่ะ
คันธารม
สุคันธารม <laughs> สุคัน
วัดสุคันธารม
วัดสุคันธารมนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแอดพูดผิดเด้อนะคะ ขออภัยเด้อนะคะ ค่ะก็ ขอให้ ตัวเลขนี้ก็เข้านะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ องค์สมเด็จปู่นะคะ องค์สมเด็จ ปู่ดำนะคะ ท่านผู้ชมเนาะขอให้ทานโชคลาภให้ลูกให้หลานนะคะ อธิษฐานขอแล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะคะแอดลาไปก่อนนะคะในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ